สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พาชมความคืบหน้าในการจัดเตรียมงาน ประจำปีที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ตรงหน้าป้ายพิธีเปิดงานประจำปีปิดทองรูปเหมือน พระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์ปีที่19เจริญโภคทรัพย์วัดหอระดีบ้านเพชรหมู่ที่1ตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ งานเริ่มวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม พศ 2568 ในงานมีมหรสพสมโภชตลอดทั้งคืนขอเชิญทุกคนนะคะ มาร่วมทำบุญกราบไหว้ ปิดทองรูปเหมือนพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์ที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ดูความสวยงามค่ะ ใครมาตรงนี้ก็จะมาถ่ายรูปจุดพิธีเปิดงาน ตรงนี้เลยนะคะ รูปสวยๆ จัดมุมสวยๆค่ะ พาชมนะคะ ความสวยความงามในการจัดประดับประดาค่ะ เอามาให้ชมนะคะ อยู่ที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ มาด้านนี้นะคะก็จะเป็นนกยูงค่ะ จัดประดับประดาสวยงามนะคะ มานะคะ มากราบไหว้ขอพรปิดทอง รูปเหมือนพระครูยกช่อฟ้าที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ขอเชิญทุกคนค่ะ มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะคะ เสริมบารมีเสริมสิริมงคลได้ที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ การจัดเตรียมงานนั้นเริ่มวันที่ 29 30 31 ธันวาคม พศ 2567 นะคะ ถึงวันที่ 1 มกราคม ปี พศ 2568 ค่ะ ในงานมีมหรสพสมโภชตลอดนะคะ มีลำวงการกุศล มีลำซิ่ง มีลำเรื่องต่อกรค่ะ มานะคะ มาทำบุญใส่บาตรเสริมบารมีเสริมสิริมงคลไปด้วยกันนะคะ เอาภาพความสวยความงามในการจัดเตรียมงานมาให้ชมนะคะ บรรยากาศความสวยความงามภายในวัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ บรรยากาศค่ะ ประลำพิธีก็จัดประดับประดาหลากหลายสี สีส้ม สีขาวสลับผสมผสานกันเป็นความสวยงามนะคะ ในงานประลำพิธีค่ะ จัดเตรียมงานทุกวันนะคะ ท่านพระสงฆ์ทั้ง ญาติโยมมาช่วยกันจัด เตรียมงานที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ มีเต็นท์หลากหลายเต็นท์นะคะ เวลาจัดเป็นงานก็จะมีผู้คนเยอะแยะ งานประจำปีค่ะ เป็นความสวยงามอีกแบบนะคะ นี่ก็จะมีการยกช่อฟ้าค่ะอยู่ที่ วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ เอาภาพสวยๆงามๆมาให้ชมนะคะ มานะคะ มาร่วมทำบุญใส่บาตรที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ขอเชิญทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องนางด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ พิมพ์ภาษาไทย อุดมตามด้วยภาษาอังกฤษ CHANNEL อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 นะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอทุกคนค่ะ ร่วมอนุโมทนาทำบุญไปด้วยกันนะคะ อนุโมทนาสาธุสาธุ สาธุไปด้วยกันเลยนะคะ